เอาสวัสดีครับหน่อย
สวัสดีค่ะหนูไม่เป็นไรนะคะหนูแชม
หนูชื่ออะไรลูก
ชักยักษ์พลคำผ้า
ชื่อเล่นชื่ออะไร
น้องอีเจนเจนเจง น้องอีเจนชี่นะคะน้องเจนที่หนึ่งปอหนึ่งนะครับ
อยู่ป.1อะไรยังไม่เข้าอนุบาลเลย อยู่เตรียมอนุบาลอยู่ครับ
อันนี้เขาว่าหนังใคร
ชื่อจริงชื่อว่าอะไร
ชายักษ์พลคำพา
โอเคเราจะมาทายอะไรกัน
หายที่อยู่ไรอยู่เสา
ชื่อไดโนเสาร์โอเคไหม เริ่มเลยไหม
หนึ่งกันเลย หนูจะถ่าย
เอาตัวนี้ไหม
อันนี้
เอาไปตั้งเอาไปตั้ง อันนี้ตัวอะไร
อันนี้เรา
ตัวอะไรลูกตัวอะไร
เล็ก
สองตัวนี้ตัวอะไร
ต่อตัว อาปา
ตัวอะไรครับ มันชื่อว่าอะไร
ไดโนเสาร์
ชื่อว่าอะไรล่ะ
ป้าดูกันครับ
ชื่อว่าอะไร
ไดโนเสาร์
ชื่อเต็มเต็มอ่ะชื่ออะไร
ป้าไม่กัดหนู
ชื่อเต็มเต็มชื่อว่าอะไรลูก
ไดโนเสาร์ครับ
ไดโนเสาร์รู้อยู่ว่าไดโนเสาร์มันชื่อว่าอะไร
ไดโนเสาร์เด็ก
อ๋อชื่ออะไรนะ
ไดโนเสาร์เด็ก
อ๋อโอเค เก่งมาก
นี่หมายพ่อ
เอาตัวต่อไปเลยเอาตัวต่อไปเลยมา
แบบนี้
อันนั้นเก็บไว้มาเอาให้ป๊าป๊า
ป้ากัดมือนะ กัดมือ
<laughs> เอามาเก็บไว้
อาป้าขอดูเลยสองมือหน่อย
อันนี้ตัวอะไรลูก
พาราฟัส
ฮะ
พาราลูฟัส
พาราโลโลฟัส
มันดู
ตัวนี้แหละ
พาราลูฟัส
เหมือนกันเหรอ
ดูพ่อ
เหมือนกันเหรอ
อาป้ามันขี่เลย
เหมือนกันใช่ไหม
มันขี่ดังไปเที่ยว
อ๋อเอาตัวต่อไปเลยมา
มันขี่ดัง มา
เอาตัวต่อไป
ป้ามันไม่มี อาป้า
เอาตัวต่อไปลูกอันนี้ตัวอะไรลูกอันนี้ตัวอะไร
มันไม่มีอาป้ามันไม่มีไข่เนาะ
อันนี้ตัวอะไรลูก
ไอ้โซซา
ฮะ
ตุ๋มตุ๋มตุ๋ม
ตัวอะไรนะ
โซซาถังตุ๋ม
แองอะไร
เสือ
แองคิโอซอรัส โอเค
ไว้กัน เสียง
แล้วตัวนี้ตัวอะไร
สเตโคลัส
ฮะ
อาป้าสเตโคลัส
สเตโกซอรัสโอเค ตัวต่อไป ตัวนี้ตัวอะไรลูก
แมมมดแมมมดแมงมดแมงมดแมงมด
แมมมอส
แมมมด
ไม่ใช่ช้างเหรอ
ช้าง
ช้างภาษาอังกฤษว่าอะไร
Elephant
โอเค
แมมมด
แต่ว่าตัวนี้คือ
แมมมด
โอเค
แมมมดขาใหญ่
อ่ะ
แมมมด
ตัวนี้อ่ะ
ไปอยู่ไหน
ตัวนี้คืออะไร อย่าไปดึงมันลูก ชื่อว่าอะไรตัวนี้
สไปโซลัส
สไปโนซอรัส ถูกต้อง อ่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้ตัวอะไร
แอคเกอร์ซอรัส
แบคคิโอซอรัส ตัวนี้แหละ
แอคเกอร์ซอรัส
แบคคิโอซอรัสเหมือนกัน แล้วตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ เหมือนกันไหม สามตัวเนี้ย
สามตัว
มันชื่อว่าอะไร
แอคเกอร์ซอรัสสองถุง
โอเค ถูกต้อง
ป๊าป๊าทำหางก่อน
ตัวนี้อะไร
ทำหางก่อน
ตัว
ทำหาง
เดี๋ยวป้าซ่อมให้ เดี๋ยวป้าซ่อมให้ ตัวนี้อะไร
ไทโนซอรัสเล็กทีเล็ก
อ๋อ ทีเล็ก อ่ะ โอเค แล้วตัวเล็กๆเนี่ย
ไทโนซอรัสเล็ก
ทีเล็กเหมือนกัน
บ้าไดโซ
โอเค
ป๊าหนูให้คนอื่น
อ่ะ ตัวสุดท้ายตัวอะไร
แรปเตอร์
แรปเตอร์
แรปเตอร์แรปเตอร์
โอเค
แรปเตอร์หนูจะเก็บแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนั่งลงก่อน
กดไลค์กดแชร์กดแชร์หายให้ดูนะกดตุ้งกิ้งกดตุ้งกิ้งนี่กดตุ้งกิ้ง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย